ซีครับอย่างกล่องที่เราเห็นตรงนี้นี่กล่องอะไรฮะมีพัดลมด้วยมีอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
มันคือกล่อง TN Dust Trap Box ครับ ชื่อภาษาไทยก็คือกล่องดักฝุ่นครับ
วิธีการทำงานเป็นยังไงฮะ
ตัวนี้นะครับจะมีพัดลมดูดอากาศนะครับ เหมือนเป็นพัดลมดูดอากาศในห้องแอร์ครับ เอามาติดกับกล่องโฟมครับ แล้วพัดลมดูดอากาศตัวนี้นะครับ
ครับผม
จะดูดอากาศรอบๆภายในระยะ2 คูณ 2 เมตร มันจะถูกดักเข้าไปในกล่องครับ และในกล่องมันจะมีน้ำครับ น้ำเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ฝุ่นตกตะกอนครับ พอฝุ่นตกตะกอนเสร็จแล้วอากาศเนี่ยมันก็จะดันออกมาทางแผ่นฟิลเตอร์ อันนี้ครับ อันนี้คือแผ่นฟิลเตอร์กรองอากาศในรถยนต์ครับ
อ๋อ
กรองอากาศแอร์ครับ
เอาจริงมีอากาศออกมาจริงๆนะแล้วก็เป็นอากาศที่แบบ
บริสุทธิ์ครับ
คุณเจ๋งมากครับโหสุดยอดนี้อันนี้คิดเอง
ครับ
ผลงานนวัตกรรมสำหรับเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับประเภทผลงานนวัตกรรมเพื่อสังคมศาสนาและวัฒนธรรมเฟี้ยวมากคุณผมให้ป้ายคุณเดี๋ยวผมเอากล่องไป